ชาเขียวร้านนี้อร่อยค่ะ พอดีหลังจากเลิกงานมาแล้วคุณครูแวะเอารถเข้ามาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะคะ แล้วก็เอารถมาล้างนำค่ะ ร้านนี้มีบริการล้างรถแล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะคะ แล้วก็มียางนำค่ะนะคะ เปลี่ยนยางรถด้วยนะคะ แต่คุณครูมาทำเปลี่ยนน้ำมันเครื่องค่ะ นี่ล่ะค่ะ บรรยากาศรอบนอกนะคะ อยู่เส้นบ้านดุงคำชะโนดจ้า คุณครูก็เลยมานั่งกินน้ำเย็นๆ รอรับรถนะคะ บรรยากาศภายในคาเฟ่ก็สวยงามไม่แพ้กันนะคะ น่าฮักดีค่ะ มินิมอลมินิใจนะคะ คุณครูก็มานั่งอยู่ข้างในเนาะค่ะเนาะ เพื่อรอรับรถค่ะ ใช้เวลาทั้งเปลี่ยนน้ำมันกับล้างรถประมาณชั่วโมงนะคะ ชั่วโมงหน่อยๆ ค่ะ กินชาเขียวไปหนึ่งแก้วค่ะ อร่อยค่ะ หวานมันพอดีจ้า ผู้ใดผ่านก็แวะได้ค่ะ อร่อยดีค่ะ มีแนวดีๆก็เอามาบอกต่อเนาะค่ะเนาะ แล้วก็มีที่รอล้างรถด้วยค่ะ สบายด้วยเนาะค่ะเนาะ บ่ฮ้อนนำ มีงานอะไรทำก็เอามานั่งทำรอได้ค่ะ คุณครูก็เพิ่งเห็นค่ะ เลยเอามาแนะนำต่อจ้า ล้างรถสะอาดดีทั้งภายนอกภายในด้วยนะคะ อันนี้ค่ะได้รับรถแล้วค่ะ รับรถเสร็จแล้วก็ไปทำธุระอย่างอื่นต่อค่ะ ธุระหลายคักค่ะ เข้ามาแต่บ้านดุงแต่ละที